นะครับต่อครับสเต็กอีกคือเก่ามื้อนี้ครับ มันเราต้มแล้วเรามาแกะเปลือกออกแล้วก็เสมียดครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายครับ รวนให้ออกสีสัน แล้วก็ตามด้วยนมครับ ใส่หัวมันลงไปเชื่อมไปเรื่อยๆครับผม สีสันใกล้สิ โอเคแล้ว เดี๋ยวสิมาให้น้ำแห้งอีกจักหน่อยครับ งั้นเราสิเอาจั่งซี้เลยก็ได้เป็นน้ำราดเนื้อม้านำก็ได้ แล้วเดี๋ยวสิมาอันนี้อีกจักหน่อยครับค่อยสิโอเค ทางนี้เราก็ย่างหัวหอมครับกับอันนี้ หน่อไม้ฝรั่งก็ต้มแช่น้ำเย็นแล้ว
เอาผักไมโครเวฟเอาเนาะ
อืม ครับทางก็เป็นเนื้อเรา เนี่ยทางก็เป็นเนื้อม้าเราหมักทิ้งไว้แล้วเป็นชั่วโมงแล้วเดี๋ยวสิมา ย่างครับผมแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ย่าง เตาอันนี้ครับสิมาย่าง กระทะมื้อนี้ เดี๋ยวว่าแดงๆเลย นี่ครับ การหมักก็คือเก่าแล้วครับผมจิ้มแล้วก็ พริกไทยเกลือแล้วก็น้ำมันครับผมน้ำมันมะกอกแล้วก็ใบเป็นใบอันนี้ครับมันสิเพิ่มความหอมให้มัน นะครับเสมียดใส่ลงไปเนื้อตามด้วย เนื้อครับผม หมักเป็นชั่วโมงเลย
แบบมันไม่ได้สุกที่ในเตา
หือ เนาะตอนนี้สิบ่ได้สุกแรง แต่สิแบบเยิ้มๆ ตัวสุกค่อยเฮ็ดต่างหาก นี่ครับ เดี๋ยวผมมาเบิ่งครับเดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน อื้อหอมเลย โอ้ใบต้นนี่หอมอีหลีว่ะ หอมแรงครับ กลิ่นออกมาเลยอยากให้กินข้าวหั้นเลย สุดยอดครับผมเราสิมากะเอาประมาณพอดีครับแล้วก็สิมาพลิกนะ เดี๋ยวสิมาปิดฝาอบไว้อีกจักหน่อย อ้อหอม ถึงเลยพี่น้องแบบมีเรื่องมีเรื่องเลย ปาดออกจึงครึ่ง นะครับเยิ้มๆเลยพี่น้องเอ้ยผลของจิโน่อยู่พุ่น สีสันมันเฮาครับนี่บรรยากาศ นี่ครับ หัวหอมครับผมย่างใส่เสมียด นี่ครับเดี๋ยวมาพร้อมเลยตักข้าวคั่วข้าวคั่วใส่ครับผม นี่ครับตามเป็นสลัด
ใส่น้ำซุป
น้ำซุปเอามาไหม
ก็เปียกว่าเธอมาก
เนาะ
นะ
จัดไปเลยของจิโน่น้ำซุป
มีของจิโน่
เน็บ
เอาใส่
แต่จิโน่มีแล้ว
ไม่ใช่
บอมันก็ต้องใส่น้ำซุปเลยเนาะ
คนละซุป
ซอสซ่า
ซอสเดี๋ยวนี้ซุปซอสซ่า อ๋อ
ใช่หน่อยมันไม่แสบเด้อ
แชร์
ครับตบด้วยซอสซ่า น้ำซุปครับ
น้ำตา
น้ำซุปซอสซ่าใส่เห็ด
โทรหาตาด้วยเด้อกินเสร็จ
จัดอีกวันครับผม
น่าจะห่อของขวัญ
แล้วมันแซ่บ เจโน่อยากนะสัน
เนื้อปกติ
ถ้าพี่ก็อยากเนาะ นะครับ
กินอะไรคะเอามามาเดี๋ยวเอามาตัด
นี่ครับ
ซอ
แซ่บเหมือนกันครับผม
มาเปลี่ยนอันไหนเอามาวางไว้
หน้าตาครับสเต็กเดี๋ยวจะมาซอยให้เบิ่งครับว่า มันสีแดงดีบ่
วีดีกูด
อืมขอบคุณครับ เยี่ยมๆเลยพี่น้อง
มันทำไมมันไม่อร่อย
สีชมพูของต้องเลย
ไม่วานอร่อยมาก
นะครับ พร้อมเสิร์ฟเลย นะครับ ได้เวลาสเต็กแล้ว วันที่สองเลย สองวันติดเลย
วันนี้วันที่
อืม
เมื่อวานวันที่แปดวันนี้วันที่เก้า
อืมมันเดี๋ยววันที่สิบกว่า วันนี้วันที่สิบ
เดี๋ยวให้สิบแปดสิบเก้า
เก้า
อือฮึ อืม
อืม
มันหวานทางที่หนอ
เป็นสลัดครับ อร่อยบ่มัน
อืมอยากขึ้นน้ำตาล
อืม
มันเป็นน้ำตาล
มาแล้วพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ
ถ้ามาลืมเอาเกลือใส่อันเนี้ย
ก็คือออเดอร์ มื้อหนึ่งเป็นออเดอร์สองมื้อครับพี่น้อง
ลืมเอาเกลือใส่มะเขือเทศ
เขือเทศอย่าง
อืมยำยำ
อืม
อืม
เนื้อนุ่มๆ
ยำยำยำ
หืม
อ๋อ
ดูข้าวหัว
อืมมันอดไม่ได้ อืมอืมอืม
อยู่นี่เนื้อเนื้อม้าสิแพงกว่าเนื้อวัวครับ
อืม แค่เก้าสี่หมื่นเอง
หา
อืม
อันเมื่อคืนอยู่ไหนวะ อันนี้บ่
อืม
อะไร
เพราะว่าประเทศมันเป็นประเทศที่ว่ากินเนื้อ
ก็อยาก
เนื้อม้าสิแพงครับเนื้อแกะสิบ่ค่อยแพง แต่ยังบ่ทันได้เอาแกะมาสอันนี้กินอยู่
มันแดงอะมันแดง เอาไว้ก่อน
อืม หอมครับผม หอมย่างทาเนย อืมก็คือ
อืม
อืม
น้องกินมันโอ้ยกิน
เนาะมันหวานมากเลย
มะเขือเทศกับหอมด้วย
หวานแล้วก็หอมอ๋อลองดู
เออ อ่ะ
อ่า หวานบ่
บอ
อืม มันจะหอม
อันนี้อร่อย เอาอีกป่ะ
อืม
อ๋อฉันไม่ชอบเหรอ น่าอร่อยดี อืม
ก็มันหมด
หัวไปซื้ออีกใหม่ก็ได้ป่ะ
อืม
อืม ไม่
แซ่บ อืม อร่อยมัน อร่อยด้วยนะ
คนมักหวานเนาะ
อืม
ป๊อปปี้ด้วย
เนี่ยเนื้อสีชมพูของต้องเลย
ซุปมัน
มันไม่ใช่น้ำซุปหรอกมันน้ำตาลกับ น้ำเนี้ย
ฮะ ไทยสำเนื้อแล้วเหรอ
เขาเรียกมันเชื่อม
มันเชื่อ โอ้
อื ม เวลาตอนเขาต้องเที่ยงกว่าสิบ่ายหนึ่งอะ เขาเที่ยง กินหลายได้ครับวะ
คือเก่า
รสชาติ
แล้วก็ไปนอน
อืม อืมอืม
แค่สองวัน
ให้กินนะ วันพักผ่อนเนาะวันหยุด
ในวันนี้ไม่ใช่วันพักผ่อน
วันอะไร
วันนี้วันปาร์ตี้
ปาร์ตี้ที่ไหน
ปาร์ตี้ม่านเอาส์บาน
วันเกิดเขาปะ
นะฮะ เมาในตาเย็น เหรอ
เมื่อราใส่
ก็วันเกิดเอาส์ไป
อืม วันนี้ไม่ใช่เมาโนตากนะ
ยาววันนี้เลิกละบาร์
อืมอืม
อืมอ่ะ Kommer går like having
หอม ก็ไปลืม ก็ไปลืมใส่ตัวนี้
อ้าวแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ปาปาร่าบ่
ว่า
อ่านว่าอะไร ราปา ต้าวะ ลาปาต้า
ราปา
ทำไมตอนเรากินสดมันเปรี้ยวแล้วทำไมเอามาทำนี่มันหวาน
ปาร่า
ปาปาร่าวะ
ประมาณ ชิสเด
อืมตัวเขาบอก
นี่
อืมตัว L
แต่ว่า ข้างในมันเป็นชิสเด
อืม
มันเรียกว่าชิลเด
อืม
โบนัส
ตัวข้างบนนั่น
ราปาปาร่า
น่ะ
มันไม่ก็ปีลองพูดดู
ก็
รีบเปลี่ยน
ราปาร่าราปาร่า
มันต้องมีสามคำนะราปาราปาร่า
อืม
แล้วก่อนฉันจะพลาดแค่อะไรแล้วก่อน
อ๋อ
อาหารเราเคย
แต่ตะควานไม่ให้หรอกเดี๋ยวพูดยาก
ได้หัวบัน
หืม
เจอ เนื้อเจอ ยังไม่ให้เขาให้ประมาณเจ็ดโมงมั้ง
อืม
เอาของมามักนุสมาเจ็ดโมง
อืม
อืมก็แล้ว
ซานตาคลอสมันค่ามันติดแต่เล่นโทรศัพท์วะค่าเล่นโทรศัพท์
เด็กน้อย เด็กน้อยมันเยอะมันก็เลย
มันหวย
ของหมด
อืม
ก็จะเดินบ้านนั้นบ้านนี้เนาะ
หนหัวจิโน่เด้นะซานตาคลอส
นี่นอกสอนฉันตะคอสพูดไทย ตอนเขามา งานนั้น
อืม อ๋อ
นี่นอกสอนเขาว่าสวัสดีครับ
นะ เขาบอกว่า
สบายดีครับ
ฮะ เออพี่น้องไอ้สุดแซ่บครับ อืม
สบายดีครับ เขาบอกสบายดีครับ เขาพูดสบายได้ สบายดีครับ
อืม
สบายดีครับ ไม่มัน เลิก
อืม
ไอ้
กินด้วยเนี่ย
มาปลอลองเหรอ
เนาะ
นี่นั่งไม่กินมาปลอลอง
กินเป็นบ่คำใหญ่ๆเลย
บอ
อืม
มันจะเปื้อนปาก
อืม
มันจะเปื้อนปาก
อืม
เหนือยังคือเก่าอยู่บ่
เชชูก็มี
ใน
ถ้าจะบอก
เนื้อมาหมาย่างคู่เกาอยู่
ไม่หมายกินอันมันสุกนะอันนี้มันไม่สุก
ก็ไปกินเองเนาะ
เหนียวมาก
นมแซ่บแซ่บกว่าเนื้อวัวเนื้อม้าเฮ็ดสเต็ก
อืม
ไผเคยกินสิรู้
ว่า
อร่อย
อยู่ดีๆก็พูด
อืม
ให้ป้าเปลี่ยนเนี่ย
กินแต่หวานพี่น้อง
มันกินไม่ได้ลดความอ้วน
หืม
เอาจริงก็ยังไม่กินหวานเลยนะ
เขาเขาติดลดความอ้วน
อืม
แต่เขามันไม่มีวันหรอก
เออ
ถ้าเขาอยู่ปห้าก็
ครับ
อ้วนเหมือนอัลติทั้งที่ยังอ้วนอยู่ปห้า
เขาโตขึ้นเขาก็เล่นออกกำลังกายเขาก็ผอม
อืม เขาชอบพันกับเบียร์ อันนี้เวลา ลูกเวลาเขาชอบ
เด็กน้อยอ้วนได้
สาว
เขาให้อ้วนได้เด็กน้อยโตขึ้นเดี๋ยวมันก็ ไม่อ้วน คำใหญ่ๆนะ อืม
บ๊อบบี้ยังผอม หรือว่าถ้ากินมันโตขึ้นกินมันต้องอ้วนแน่ๆ
อืม ตอนหนึ่งร้อยปั๊บตื่นจอย
ก็ถือว่าเหมือนจิโน่เนี่ยผู้สาวแตกตึมนะ เอ้าหุ่นป้าปิดก็เหมือนจิโน่ป้าปิดเล่นบอลไง
เหลากินน่าไม่ใช่แพ็ค เอาเป็นสติ๊ก
ป้าปิดก็มี
ไหนล่ะ
ตอนนั้น
ผู้สาว อยากว่า
เป็นอืม อืมเนี่ยสีชมพูเลย
อันนี้
ของป้าปี้
บ๊อบบี้เป็นกระเทย
ป้าปี้ทำตัวสุกให้จิโน่ป้าปี้ก็ทำตัวสเต็กให้ป้าปี้
ว้าว
อืม อืม เอาให้คำหนึ่ง
อืม
อ๋อน่าบอกว่าจะเอาตัวสเต็ก
บอ อืมบอ
อืม แล้วพี่น้องเนี่ย หมดครับมา แซ่บ เอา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  เอา ครับแซ่บๆนะครับคลิปนี้ไว้ซ้ำเนี่ยคลิปหน้าเจอกันใหม่